สวัสดีครับ ชาวเซเว่นทุกคนครับ กลับมาพบกับผม ALDAcid Aqua ครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปอัปเดตนะครับ patch นะครับครั้งที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เนื่องจากว่าการอัปเดต patch ในครั้งนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดนะครับมากมายเลยในการอัปเดตนะฮะเนื่องจากว่าผู้เล่นนะครับไม่พอใจในการ พัฒนาใน patch นี้นะครับ ซึ่งผมได้บ่นซะส่วนใหญ่เนี่ยไปในคลิป live stream แล้วนะครับ ถ้าใครอยากติดตามเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ที่ live stream ครั้งที่ ยี่สิบหก ของผมได้นะครับ ซึ่งสรุปสั้นๆนะครับ โดยรวมก็คือ patch นี้นะครับจะมีการอัปเดตอาวุธ มฤตยูนะครับหรือว่าอาวุธอาบิสนั่นเองนะครับเข้ามา ซึ่งอาวุธอาบิสเนี่ยจะมีความสามารถเหมือนกับอุปกรณ์สวรรค์เลย เพียงแต่ว่าค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆจะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเยอะด้วยนะฮะ แล้วก็อาวุธ speed มี option speed ที่มากกว่าด้วยนะครับ ในส่วนนี้มันเลยเกิดกระแสที่แบบว่าผู้เล่นนะครับไม่โอเค หนึ่งคือของสวรรค์เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานและของสวรรค์หายากนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นผู้เล่นระดับกลางเนี่ยที่ไม่ได้เปย์รัวๆเนี่ยยังเข้าถึงอุปกรณ์สวรรค์ได้ไม่เต็มที่เลย แต่มีของใหม่มาแล้ว รวมไปถึงการหาหรือการได้รับอุปกรณ์ Abyss ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย มันต้องใช้เวลา สาม เดือนต่อการสุ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นสายเปย์สามารถเลือกซื้อแบบใบเลือกได้เลย ตั้งแต่วันนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยเกิดกระแสหลายอย่างมากๆทำให้เขาต้องปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมเพื่อเอา patch พวกนี้ออกไปนะครับ อ่ะ ก็ถูกนำออกไปแล้ว รวมไปถึงมีผลกระทบ อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับใน patch นี้เช่นกิจกรรม แล้วก็ Step Up นะครับที่จะเข้ามาพร้อมกันเนี่ยถูกนำออกไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกจะมี Step Up อ่ะ ขายอุปกรณ์สวรรค์นะครับ แต่ว่าพอเขาเอา patch อาวุธมฤตยูออก เขาก็เลยเอาอาวุธสวรรค์ออกไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า bug หรือว่าตั้งใจ แต่คิดว่าน่าจะตั้งใจ เพราะว่าพอไม่มีอาวุธใหม่เขาก็เลยอาจจะลดการแจกอาวุธสวรรค์ลงนะครับ เอาออกไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ dungeon dungeon นี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเอาออก จริงๆแล้วจะมี dungeon Kris ซึ่งแจกเป็นใบสุ่ม gem นะครับ เพิ่มเข้ามา แต่ว่า dungeon ได้หายไปด้วยจากการที่ปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือเนื้อหาที่เขาปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้กลับมาดูในส่วนที่อัปเดตดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากฟังเพิ่มเติมก็ที่คลิป live stream นะฮะ อ่ะ ตัวละครใหม่ที่ทำการรีเมคนะครับ มี สอง ตัวด้วยกันคือ Kris กับสเกลนะครับ ซึ่งผมขอพูดตัวที่เป็นประเด็นก่อน คือสเกลนั่นเอง สเกลเนี่ยกระแสไม่ดีมากๆ รวมไปถึงมี skill หนึ่งที่เขาแปลผิดนะครับ skill ที่แปลผิดก็คือ skill เสก เลือดเทียมนะครับ สองพัน เนี่ย เป็น skill ที่คนด่ายับเลย แต่ว่าจากการใช้งานแล้วเนี่ย skill นี้จริงๆแล้วเพิ่มเลือดเทียม สองหมื่น นะ อืม โอเค มันเพิ่มเลือดเทียม สองหมื่น เพราะฉะนั้นแล้วก็ หายหัวร้อนขึ้นไประดับหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่คนไม่ชอบสเกลที่รีเมคเข้ามา เพราะว่าสเกลเอาอัตราจุดอ่อนออกไป ก่อนหน้านี้สเกลมี buff อัตราจุดอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เล่นทีมเวทเนี่ยอยากใส่สเกลมากๆนะครับเพื่อเอา buff จุดอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ skill การใช้งานต่างๆของสเกลเนี่ยมันไม่ดี ทุกคนเขาก็เลยจะต้องการมีความคาดหวังแล้วกันว่าสเกลจะ buff จุดอ่อนเพิ่มเติมขึ้นให้เทียบเท่ากับหมานั่นเอง แต่กลายเป็นว่า dev เขาได้เอาค่าจุดอ่อนออกไปครับ แต่ ในการใช้งานจริงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่า ต่อให้เราไม่มีค่าจุดอ่อนเนี่ย เราได้อย่างอื่นมาเพิ่มครับ สิ่งที่ได้มาเพิ่มก็คือเพิ่ม damage นะครับ จากทีมธาตุเวทเนี่ยกับทีมธาตุมืดหรือทีมธาตุไฟเนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดซะว่ามากลบจุดอ่อนเรื่องที่ไม่มีเพิ่มจุดอ่อนแล้วกัน แต่เราไม่สามารถตีธาตุเวทแรงขึ้นได้นะ อืม นะฮะ อันดับแรกนะครับ มีต้านสลับแผนหก turn อันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากใส่แรดกริดนะครับ เผื่อทีมเวทบางคนไม่อยากเล่นแรดกริดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแรดกริดจริงๆมันก็ไม่ได้ combo ใช่ไหมฮะ มันแค่เอามายืนแจกบีบบังคับเฉยๆ ก็สามารถถอดแรดกริดออกได้ แล้วมีสเกลเป็นตัวต้านสลับแผนนั่นเองนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็มีหลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนเดิมแต่ไม่จำกัด turn แล้ว หมายความว่าถ้าเกิดเรายิ่งทำสเกลได้อึดเนี่ย เราก็สามารถยืนหลบได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จากที่ test มาก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ ลดเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนเซจครับ ทำมาทับกับเซจนะ ก็ คงไม่ต้องเล่นเซจแล้วนะครับ ใช้สเกลแทนดีกว่า แต่ว่าเซจก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเซจมีลดพลังโจมตีกายภาพนะ ถ้าเราจะเอาไปเคาน์เตอร์ทีมกายภาพ มันก็ควรจะใส่เซจด้วย แต่มันก็ทำให้ผมเซ็งมาก เพราะ มันมีตัวละครที่มี buff เหมือนกันซ้ำซ้อนในทีมเดียวกันน่ะ อืม คือถ้าเกิดลดป้องกันเนี่ยทีมเวทยังไม่มีเนี่ย แล้วทำแบบนี้มาซ้ำกับโคเนี่ยไม่ว่านะ ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามันคนละสายกันมันยังพอแบบยวนๆได้ แต่พอเป็นทีมเดียวกันสายเดียวกัน แล้วมันเป็นตัวที่ควรจะใส่ด้วยทั้งสองตัวเนี่ย มันเลยรู้สึกว่าดูซ้ำซ้อนไปหน่อยนะครับสำหรับสเกลนะ อืม ดู skill ใช้งานกันบ้าง skill ใช้งานนะครับ เป็นสามเป้า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็น เจ็ด วี เจ็ด นี่คือกากเลยนะ เพราะว่ามันแค่สามเป้าเองนะครับ เร่ง turn หนึ่ง turn พร้อมกับทำลายอาวุธสาม turn ก็ เอฟเฟกต์รองไม่แย่นะครับ จริงๆไม่แย่หรอก skill นี้เพียงแต่ว่าเป้ามันน้อย เทียบกับ เจ็ด วี เจ็ด นะ แต่ถ้าเกิดเป็น ห้า วี ห้า เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ อืม ส่วน skill สองเนี่ยก็ buff ความแรงขึ้นมานะครับ ข้อดีของสเกลตัวนี้นะครับที่ทำมาเนี่ยที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใส่เจาะเกราะ ไม่ใส่ทลายป้องกัน แล้วก็ไม่ใส่แรงตามเลือดมา แต่ว่าเขาใช้วิธีเพิ่มตัวเลข damage ตรงนี้นะครับให้สูงขึ้นแทน ซึ่งมันจะช่วยลดความน่ารำคาญของเราได้นิดหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องมาเห็นว่าเป็น skill เจาะเกราะอะไรอย่างนี้นะ ซึ่ง skill ที่ boost ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขึ้นเวอร์เทียบเท่ากับการเจาะเกราะนะ บอกไว้ก่อน แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนักนะครับ อืม มี buff นะครับ ห้าม buff สาม turn อันนี้ ก็เหมือนกับ skill ของพวกยอนฮีแหละ แต่ว่าเป็น skill ใช้งานแทนนะครับ ก็อาจจะไปใช้ในช่วง late game เพื่อต้าน buff บางอย่าง อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าลูดี้อีกฝ่ายรอดไปจนถึง late game เนี่ยเราก็อาจจะใช้ skill เนี่ยเพื่อขัดจังหวะในการยกโล่ของลูดี้ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะนะฮะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือเสกเลือดเทียม สองหมื่น นะครับ ตรงนี้นะครับ สองหมื่น นะ สองหมื่น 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 ไม่ใช่ สองพัน สองหมื่น นะครับ เกือบละ <laughs> skill Awake ครับ มีการปรับนิดหน่อยนะครับ ก็เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้านะครับ เจาะ เจ็ดสิบ นะครับ skill นี้แรงอยู่ดีนะ ก็ อืม เจ็ดสิบ เยอะไปหน่อยนะ เยอะไปหน่อย จริงๆ ห้าสิบ ก็พอแล้วนะครับ มีสถานะนะครับ เปลี่ยนจากตาบอดเป็น stun แทน อันนี้ผมแอบเซ็งนิดนึง ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะ ตาบอดแบบเดิมมันก็เข้ากับ skill อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแสบตาตาบอดไง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า แสบตา มองไม่เห็น โอ้ สะดุดก้อนหินสลบเป็นลม ล้มคว่ำหัวขมำว่าไปนะฮะ มีลดเกรด Awake ห้าตัวนะครับ ไม่ใช่ถึงบอกว่า ห้าเป้าลดเกรด Awake แล้วก็ลดครึ่งหลอดนะครับ ลดห้าขีดนะฮะ ลดห้าขีด ห้าช่องนั่นเองนะครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ อืม ไม่ค่อยซ้ำกับใครไง พวกลดเกรด Awake มีน้อยนะ ถือว่าได้ เอส บี เอ เป็นหลับไหลเหมือนเดิมนะครับ เอส บี เอ เหมือนเดิม ค่า status ของสเกลอ่ะ รู้สึกจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งพลังโจมตีแล้วก็เลือดด้วย แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนักนะครับ เยอะกว่าลินนิดหน่อยนะ อืม พลังป้องกันของสเกลเมื่อใส่เกราะสวรรค์นะครับ เป็น สามพันเก้าร้อย นะ นะครับ จำตัวเลข สามพันเก้าร้อย ไว้ดีๆนะฮะ อือฮึ ต่อมานะครับ เป็น Kris นะครับ ที่รีเมค Kris เนี่ยต้องบอกว่าทำมาได้ดีนะครับ ถือว่าเก่งเลยล่ะนะครับ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ไม่ต้องปรับอะไรเลยคนที่เล่น Kris อยู่สามารถเล่นต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องปรับ item นะครับ Kris นะครับ เพิ่มบล็อกให้กับทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นของแถมนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าจะเพิ่มจริงๆต้อง ห้าสิบ นะฮะ ลดต้านสถานะแถวหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทับกับไอรีนนะครับ ปกติเล่นทีม Kris มันน่าจะใส่ใส่ไอรีนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าไอรีนเนี่ยมันลดสถานะทั้งทีม แต่ไอรีนลดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราจะลดแถวหน้าได้ สามสิบ เยอะกว่าเดิมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค ก็ยังดีวะ อืม ต่อมานะครับ เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นอมตะสี่ turn นี้เป็น buff เดิมนะ แต่ว่าเขียนแบบใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขียนแบบใหม่เพื่อเตรียมพร้อมในการเอา buff ใหม่เข้ามาหรือเปล่า ผมอาจจะคิด คิดบวกมากไปหน่อยแล้วกันนะ อืม เหมือนเดิมนะครับ โดนห้าม buff ก็ตายเหมือนเดิมนะ อันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า เอช พี ที่เหลืออยู่จะเป็นอมตะสี่ turn หรือว่า หรือว่าจะทะลุเลือดหนึ่งไม่ได้ แต่ต่อให้ทะลุเลือดหนึ่งไม่ได้มันก็ buff อมตะไม่ได้อยู่ดี โดนผลต้าน buff ก็ buff ไม่ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะกันทะลุเลือดหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะต้องไปลองเพราะว่าทีมธาตุไฟจะมี combo ซาฮาร่ากับออก้าอยู่ที่ทำให้ธาตุมืดหมดแรงนะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดโดนหมดแรงเนี่ยมันจะตายหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าไม่มีคนเล่นซาฮาร่ากับออก้าอยู่แล้ว อาจจะไม่มีผลอยู่แล้วเนาะ อันสุดท้ายนี่ของดีครับ เพิ่มโต้กับทีมที่อยู่แถวเดียวกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน หก turn อันนี้ช่วยให้กับตัวเดทของเราเนี่ยเล่นได้ดีขึ้น เพราะตัวเดทของเราเนี่ยจะมีเจอราร์ดอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตอบโต้เหมือนคริสนะครับ อ่ะ อันนี้คือสตาร์ทมา ห้าสิบ บวกกับติดตัวอีก สิบ เนี่ยเป็น หกสิบ เลยนะ อืม แค่ passive อย่างเดียวนี้ก็ หกสิบ แล้วอ่ะ แล้วเราใส่เกราะโต้อาจจะใส่แค่อันเดียวก็ได้ แล้วก็ไปใส่เป็นเกราะเลือดหรือว่าเกราะบล็อกแทนนะครับ ช่วยให้คริสเนี่ยอาจจะรอดตายจากการโดน skill สักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ อืม skill เดทเปลี่ยนใหม่นะครับ จากเดิม หนึ่ง เป้า สาม เป้า ห้า เป้านะครับ เป็น สาม เป้า สี่ เป้า สี่ เป้าแทนนะครับ ก็คือแชร์มานะ อ่ะ skill แรก สาม เป้า ล็อกตัว damage ครับ ติด death แปดสิบ เร่ง turn หนึ่ง turn skill นี้โกงมาก skill นี้โหดมากนะครับ ต้องคริสออก skill สอง skill แล้วล่ะ ตอนนี้นะครับบอกเลย ต้องไปเพิ่มอัตราออก skill ให้คริสสอง skill เลยนะ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นทีมเดทนะ ใส่เร่ง Get Awake ด้วยครับ สุดยอด คริสแม่งโหดมากนะครับ skill สอง สี่เป้าครับ death เจ็ดสิบห้า น้อยกว่าเมื่อกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป้าเยอะขึ้นนะฮะ อืม สี่เป้า มีลดสถานะผิดปกติแถมให้อีก สามสิบ นะครับ อันนี้น่าจะไม่ทับกับตัว passive นะ น่าจะ boost ไปได้อีก สามสิบ นะครับ ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน อันนี้นะ นะฮะ แต่น่าจะไม่ทับหรอก ถ้าทับมันคงไม่ทำมานะ <laughs> ทับตัวเองก็แปลกๆละ <laughs> ใช่ไหมนะฮะ ส่วน skill Awake ยังโกงเหมือนเดิมครับ โกงกว่าเดิมด้วย แต่เป้าน้อยลงนะครับ จาก ห้า เป้าเหลือ สี่ เป้านะฮะ มีโอกาสติด death เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมาก แล้วก็ reset skill ทั้งหมดสวยครับ นอกจากนี้ฮะ ยังทำให้หวาดกลัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn หวาดกลัวคือสถานะเดียวกับจูดาสครับ และผมจะบอกด้วยว่าจูดาสมีโอกาสติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ น้อยกว่าคริส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และปกติจูดาสเราจะใช้ไม่ค่อยติด เพราะว่าจูดาสมันเลเวลน้อยครับ เลเวลน้อยมีผลต่อการใช้สถานะหรือว่าโดนสถานะนะครับ หมายความว่าคริสเลเวลห้าสิบ สามารถหวังผลจาก skill หวาดกลัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เต็มๆ นี่ยังไม่รวมอุปกรณ์เพิ่มสถานะหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าแผนเพิ่มสถานะนะ คือจะเรียกได้ว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ skill เนี้ย อืม คุณออก death ไปสี่เป้านะครับ ถ้าไม่ตายติดหวาดกลัว ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่จังหวะแหวนที่แก้สถานะเด้งขึ้นมาพอดีอ่ะ คือรอความตายเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ คริสโกงมาก เน้นเป็นตัวออก skill ของทีมได้เลย หนึ่ง สอง Awake หนึ่ง สอง เลย ไม่ต้องเล่นเจอหลาดออก skill ยังได้เลยนะครับ เอาเจอหลาดไปเปิดกับโต้พอ เนี่ย ให้คริสเป็นตัวออก skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจอหลาด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ โหดมากคริส หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เนี่ย <laughs> ส่วน เอส บี เอ นะครับ พลังโจมตีน้อยลงนะครับ จาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังติด death แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เอ๊ะ ของเก่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไร แปดสิบ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เป็นตัวเลขที่เยอะมาก นะฮะ นี่คือคริสนะครับ คริส รีเมคมาได้เก่งกว่าเดิมนะครับ อย่างที่บอกคือคริสเนี่ย แค่เพิ่มเป้า skill แรกก็เก่งแล้วฮะ แต่ว่าได้อย่างอื่นแถมมาด้วยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อืม อ่ะ อันนี้คือในส่วนของ สอง ตัวนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยง Awake นะครับ ผมได้ทำยอนจิมาแล้ว แต่ว่าทำได้ถึงขั้น เก้า สัตว์เลี้ยง Awake มี สอง ตัวคือยอนจิกับเดลโลนะครับ ให้ผู้เล่นเลือกเอานะครับ ว่าจะเล่นสายเวทหรือว่าสายกายภาพนะครับ สอง ตัวนี้เป็นตัวทางเลือกที่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ มีการเล่นต่างกันนิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ อ่ะ ยอนจินะครับ ผมขอคุยที่ยอนจิแล้วกันนะครับ ยอนจิเนี่ย ที่ขั้นสุดท้ายนะครับ บอกว่าทุกๆห้า turn นะครับ จะเร่ง turn หนึ่ง turn เหมือนกันนะครับ เดลโลก็เหมือนกัน ลดพลังป้องกันทั้งหมด สองพัน นะครับ อ่ะ อันนี้เดลโลก็เหมือนกัน ที่ผมให้จำพลังป้องกันของสเกลจำได้ไหมครับ สเกลมีพลังป้องกัน สามพันเก้าร้อย นะครับ ตัวผมนะ ถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายเล่นเดลโลกับเดลโลนนะครับ เดลโลนะครับ โผล่มาถึงครับ ลดพลังป้องกันเลย สองพัน นะครับ เดลโลนก็ลด สองพัน นะครับ ตามหลักแล้ว skill สัตว์เลี้ยงกับ skill ตัวละครจะไม่ทับกัน เพราะฉะนั้นแล้วมาถึงสเกลผมจะพลังป้องกันศูนย์เลยนะครับ เอาจริงดิ เอาจริงอะ dev อันนี้เดี๋ยวต้องไปเช็คในการใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งว่า อ่า buff มันทับกันหรือเปล่า หรือว่าไม่ทับหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ แต่ตามหลักแล้วมันไม่ทับนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าทับแสดงว่า dev โกงและโกง mechanic แล้วนะครับ อืม บรรทัดที่สามนะครับ คือการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นยอนจิก็เพิ่มโจมเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกัน เอฟเฟกต์ที่สี่นะครับ ขอรวบเป็นเอฟเฟกต์ที่สี่แล้วกันนะ จริงๆเขาแยกเป็นหกเอฟเฟกต์นะครับ อืม เอฟเฟกต์ที่สี่คือถ้ามีตัวไฟอยู่ในทีมสามตัว ถ้าเป็นยอนจิก็น้ำสามตัวนะครับ จะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม Critical Damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเดลโล แต่ถ้าเป็นยอนจิจะเป็นเพิ่มจุดอ่อน damage แทนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเล่นเดลโลเราต้องเน้น Critical นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นยอนจิเราจะเน้นจุดอ่อนนะครับ อ่ะ แค่นั้นเอง ต่างกันแค่นั้นนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดจ้า นะฮะ ก็ใครรักกายภาพก็เดลโลนะครับ ใครรักเวทก็ยอนจิ แต่จากที่ผมเล่นสองตาสามตาเมื่อกี้นะครับ ยอนจิผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลเลยนะฮะ สืบเนื่องมาจากยอนฮีก็ลดเกราะแค่แถวหน้าไง พอยอนจิลดไปอีก สองพัน มันก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ อีกอย่างคือทีมกายภาพมีเพิ่มเกราะ สองพัน ด้วย ก็เลยมองว่าทีมเวทเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบหนักมาก แม้จะมียอนจิมาช่วยก็ไม่ช่วยเท่าไหร่นะครับ ต่างกันที่เดลโล พอไป combo กับเดลโลนปุ๊บลดเกราะ สี่พัน เลย แล้วทีมเวทไม่มีตัวเพิ่มเกราะเลยเนี่ยก็ ถ้าคิดตามทฤษฎีแล้วก็คือโดนหักเกราะทุกทัวไป สี่พัน
กล้าปลุกฉันเหรอ
ยอนฮีผมเกราะสี่พันหนึ่ง
ไม่กลัวเลย
เหลือหนึ่งร้อย นะครับ เศษอาเศษผมไม่ได้เล่น
ไม่จำเป็นต้อง
โรซี่ห้าพัน
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นโอเซเว่นไนท์นะครับ เหลือพันกว่า ปาไปกระดาษเลยนะ อืม ริน
ประชาชนทั้งหลายโปรดเชื่อมั่นในตัวข้า
ศูนย์ ติดลบไหมเนี่ย มีป้องกันติดลบหรือเปล่าวะ เกมนี้ไม่รู้เหมือนกันแฮะ สเกลศูนย์นะครับศูนย์นะ มีใครอีกนะเอ่อที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็น อืมอ่าแลกกิจก็ได้
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่
แลกกิจเหลือสี่ร้อยนะครับแลกกิจของผมนะ อีฟผมศูนย์นะครับเหลือศูนย์เลยจูดาสผมเหลือศูนย์อ้าวเหลือ
อีฟผู้น่ารัก
จงคุกเข่าลง
อุ้ยจูดาสป้องกันเยอะเว้ย
และสรรเสริญข้า
อ๋อผมใส่เกราะสวรรค์นะครับเหลือมาสี่ร้อย นะฮะ อันนี้คือเดลโลกับยอนจินะก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่า จะใช้ใครนะครับซึ่งแน่นอนว่าการทำสัตว์เลี้ยงค่อนข้างยากนะครับก็ patch นี้ไม่มีตัวช่วยในการ หาผลึกสัตว์เลี้ยงนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะทีนี้ไปดูอัปเดต patch อื่นๆปลีกย่อยอีกหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างซึ่งผมขออนุญาตเปิดที่ patch note เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันมีในส่วนของ อ่า ของรางวัล login นะครับอ่ะอันนี้นะฮะก็จะเป็นการ login นะครับข้อความ push นะคะแค่เข้าเล่นเกมในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับก็จะรับของรางวัล เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็มีกุญแจมีหินอัปเกรดหินเทพเจ้าผลึกอัปเกรดกุญแจ อืมอ่านี่น่าสนใจ ผลึกเวทอันนี้น่าสนใจนะครับของดีอยู่ ที่เหลือก็ มี Dark Knight ใบเรียกนะครับหนึ่งใบโอเคอยู่ มีผลึกเวทโอ้ login คราวนี้ได้ผลึกเวทสองครั้งนะครับสวยอยู่นะ อ่าอันนี้กิจกรรม Dungeon Chris ที่ผมบอกไปนะครับที่เขาเอาออกไปแล้วนะตอนนี้นะครับ ถ้ามันกลับมาเอาไว้ผมจะทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตอนแรกเขาจะแจกเป็น ใบสุ่มกาชาเครื่องประดับนะครับซึ่งไม่ใช่เครื่องประดับอ่าอัญมณีซึ่ง rate อัญมณีนี่คือโกงมาก rate อัญมณีตรงนี้นะครับ rate โอ Seven Knights rate เอ่อ Dark Knight เนี่ยมันเยอะกว่าในกาชาปองอีกนะนะครับผมก็งงว่าทำไมมัน rate มันเยอะกว่านะครับอืม ต่อไปก็จะมีการแจ้งเรื่องของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ไม่ใช่ผู้ผิดสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์คือวันที่สี่นะครับจะเป็นอัปเดตถัดไปนะครับก็คือตัวใหม่เข้านะนะฮะเปิด Seven Channel แล้วอ๋อผมลืมบอกไปเลยเรื่อง Seven Channel นะครับเดี๋ยวผมฝากให้เพื่อนๆไปกดไลค์กันด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงผมไปตั้งกระทู้ feedback ใน อ่าฟอรัมด้วยนะครับเดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะอืมอ่านี่ก็พูดถึง Seven Channel นะครับไม่มีอะไรมากแบนลิสกิวอลนะครับกิริดัสโดนแบนนะฮะก็ใครมีคริสก็จัดเถอะ ไม่เล่นตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเล่นแล้วนะ <laughs> ทีม ห้า วี ห้า ทีมคริสเนี่ยต้องเล่นแล้วล่ะนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ Step Up ที่ผมบอกว่าเขาเอาออกไปน่าจะเพราะว่าไม่มีอาวุธ Abyss มาแล้วเขาก็เลยยังต้องเอาของแจกเรื่องของอุปกรณ์สวรรค์เนี่ยออกไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอ่ะมันอาจจะเฟอร์ได้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ costume ใหม่นะครับของน้องสเกลนะไปจับจองกันได้นะครับเซต Checkmate อย่างที่คาดการไว้นะ อ่ะประมาณนี้ ของขายวันนี้ผมขอไม่ขายให้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับข้ามไปเลยแล้วกันนะอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาเลื่อนนะครับเขาก็แจ้งขอโทษมาแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะนำ feedback ที่ได้รับนะครับไปปรับปรุงเพิ่มโดยที่เขาเข้าใจในส่วนที่เราบ่นไปแล้วก็คือหนึ่ง option ของเครื่องประดับเอ้ย option ของอุปกรณ์เนี่ยมันซ้ำซากคือเป็น option เดิมแค่เพิ่มความเก่งเพิ่มแค่ตัวเลขเข้าไปซึ่งมันไม่โอเคเขาก็รับทราบเรื่องนี้แล้วและจะปรับ ความหลากหลายเพิ่มเข้ามา อ่า โอเค งั้นในอนาคตอาวุธ Abyss เข้ามาจะมีหลาย option ที่ไม่ใช่ option เดิมๆแล้วนะครับ รวมไปถึง รวมไปถึงอุปกรณ์สวรรค์ด้วย ในส่วนนี้เขาเขียนไว้ว่าอุปกรณ์สวรรค์ก็จะมีการปรับปรุงไปตามที่เรา feedback ด้วย ซึ่งก็น่าจะเหมือนกัน น่าจะเหมือน Abyss คือน่าจะมี option ใหม่มาในอนาคตนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอฝากไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ หายไปแล้วนะครับกระทู้นะครับ เสนอ feedback ไปนะครับ ซึ่งผมได้ส่ง feedback ไปแล้ว เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปได้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันเข้าไปคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเข้าไปทำไมยอดวิวมัน ห้าห้าห้า พอดีเลยวะเนี่ยนะฮะ ก็ นะครับช่วยกันดันนิดหนึ่งเพราะว่าการที่เราช่วยกันดันเนี่ยมันจะทำให้ dev เนี่ยเห็นกระทู้แบบนี้ชัดขึ้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มี power มากพอในการส่ง feedback นะครับ อ่ะประมาณนี้ ซึ่งผมก็พูดถึงเรื่องของ patch นี้เป็นหลักนะครับ เช่นเรื่องของสัตว์เลี้ยง Awake เนี่ยมันซ้ำซากนะ skill remake เนี่ยมันไม่โอเคนะ รวมไปถึงเลือดเทียมเนี่ย แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้หน่อยละนะครับ มาเป็น สองหมื่นละ โอเค อาวุธมฤตยูก็บ่นไปแล้ว แต่เขาเอาออกไปแล้ว แต่ผมไม่ลบหรอกอันนี้นะครับ ให้เขาไปอ่านแล้วกันนะ อืม แล้วก็อยากให้มีความแปลกใหม่เรื่อง skill ต่างๆๆนะครับ บาบาไป แล้วก็ translate เป็นภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะครับ หวังว่า dev จะเข้ามาอ่านได้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ฝากดันด้วยนะครับ จะบวกหนึ่งบวกสิบบวกร้อยบวกพันหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าจะเสนออะไรเพิ่มเติมมา หรืออยากระบายอะไรนะครับ ก็มาพิมพ์ได้นะครับ ในส่วนนี้ อืม อีกส่วนหนึ่งนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ถ้าเห็น ด้วยกับความเห็นของผมนะครับ เข้ามาที่ Seven Channel นะฮะ แล้วก็อันนี้มันขึ้นมาเป็นที่หนึ่งพอดีนะครับ เลือกที่จัดเรียงนะครับ เรียงตาม การแนะนำก็ได้นะครับ น่าจะเป็น top อยู่นะครับ จะเห็นของผมนะครับ NLF นะครับ Acid Aqua นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการอัปเดตนะครับ ที่ผมบ่นบ่นไปนะ ผมสรุปให้ฟังว่า อันแรกคือผมอยากให้เขาเปิดเผยข้อมูลก่อนการอัปเดตจริง เพื่อรับ feedback กลับไป เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนวันนี้ครับ เหมือนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเซิร์ฟเวอร์เกาหลีจะแจ้ง patch ล่วงหน้าหนึ่งวัน เขาจะแจ้ง patch สมมุติว่าอัปเดตวันพฤหัสใช่ไหมครับ วันพุธตอนเย็นเนี่ยเขาจะเปิด patch ให้ดูแล้วว่ามี patch อะไรบ้าง skill ตัวใหม่เป็นยังไง แล้วมันจะมีเวลาประมาณหนึ่งคืน ถ้ามันมีปัญหาเขาจะได้ไปแก้ไขได้ หรือถ้าเกิดมันเป็นแค่ feedback แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็ปล่อยผ่านได้ก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องที่สองคือ ช่วยนำ Arena ห้า วี ห้า กลับมาได้ไหม ผมอยากจะเขียนเพิ่มเติมเยอะมากว่าคุณบอกว่าจากอัปเดตแค่หนึ่งเดือนทดสอบนะครับ แต่ตอนนี้เลยหนึ่งเดือนแล้วนะครับ อืม สามคือผลต้าน buff มันไม่ work เลย แล้วมันทำลาย mechanic ของเกมหลายตัวมากนะครับลูดี้เล่นไม่ได้เล็กเลฟเล่นไม่ได้เนี่ย ยูริเล่นไม่ได้เนี่ย ถ้าลูดี้กลับมานะครับ มันจะมีคนที่บิวทีมถึกขึ้นมาได้นะครับ อืม นะฮะ ข้อสี่คือ skill ไม่มีความหลากหลายนะครับ อืม อยากให้เพิ่ม skill effect ใหม่ๆเข้ามาบ้าง ห้า เจาะเกราะที่มากเกินไป มันทำให้ item ที่ทำมาเนี่ยไร้ค่านะครับ อืม หกคือ ระบบการรวมหรือว่าการ craft ไอเทมต่างๆเนี่ยใช้ทองมากจนเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ เจ็ดคืออยากให้ปรับปรุงแผนที่ที่สิบสองใหม่ เพื่อที่จะให้ไปฟาร์มผลึกสัตว์เลี้ยงได้นะครับคือตอนนี้ไปฟาร์มมันขี้เกียจมากครับ มัน drop เป็นสัตว์อ่าสัตว์เลี้ยงธรรมดามาแล้วมันขายได้แค่แบบกระจึ๋งนึงอ่ะคือฟาร์มเป็นวันก็ตีบวกไม่ได้อ่ะนะฮะข้อแปดผมถามเล่นๆว่ามีแผนจะทำทีมถึกไหม <laughs> อันนี้คือเก็บให้ dev ละกันนะฮะก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมมากดไลค์ด้วยนะฮะซึ่งการกดไลค์เพื่อนๆสามารถกดไลค์ได้ทุกวันแต่ไม่สามารถกดไลค์กระทู้เดิมได้กดไลค์หนึ่งครั้งจะได้กุญแจสิบกุญแจนะครับก็มาช่วยกันกดได้นะครับรักคอมเมนต์ไหนก็ไปกดได้ซึ่งมีของคนไทยหลายคนนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นของคุณ เซฟการ์ดนะครับเพื่อนๆน่าจะตาม YouTube อยู่นะฮะก็มากดไลค์ได้นะครับคนนี้ฮะคุณไดอารี่นะครับก็มาช่วยกดได้อันนี้พูดถึงเรื่องของไอเทมเกี่ยวกับการฟาร์ม ถ้ำมังกรพูดถึงเรื่องของอาวุธ Abyss นะครับที่มันไม่โอเคเลยเพราะว่า เราต้องไปฟาร์มของในถ้ำมังกรซึ่งของในถ้ำมังกรเนี่ยมันไม่ได้ drop เป็นของ Abyss ใช่ไหมครับเราต้องฟาร์มถ้ำมังกรสามเดือนเพื่อแลกของ Abyss และของที่เราฟาร์มมามันคือของมังกรโบราณกับของสวรรค์ซึ่งสุดท้ายแล้วของมังกรโบราณกับของสวรรค์อ่ะมันก็จะตก meta ถ้าของ Abyss มันขึ้นมาใช่ไหมครับสรุปก็คือเราฟาร์มขยะ สามเดือนเพื่อไปสุ่มเอาอาวุธ Abyss หนึ่งอันนะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะ รวมไปถึงการใช้ทองที่เยอะเกินไปแล้วก็ของรางวัลจากสงครามประจันหน้าที่ยังดูน้อยไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็อยากให้แบ่ง rank นะครับเป็น top ห้าสิบ top ร้อยเนี่ยเพื่อขยายออกมาเพราะว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยมันกว้างเกินไปแค่ผู้เล่นตีสัก สี่สิบ เอ็ม เนี่ยเขาก็ได้ของรางวัลเท่ากับอันดับสิบเอ็ดละอืมนะฮะประมาณเนี้ย ที่หนึ่งตีแปดร้อยอ่ะแต่ที่สิบเอ็ดตีแค่สามสิบล้านนะครับ อืมรางวัลมันมัน rank มันต่างกันไอ้นี้เกินไปอ่ะครับแต่มันไอ้นี้เกินไปนะก็อยากให้ เพิ่มนิดหนึ่งแล้วกันนะครับปรับปรุงนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีของอีกหลายๆคนเลยชื่อคุ้นๆนะครับ ที แอล นะครับ แอล เอ็ม เอส นะครับกิลดังๆหลายกิลนะครับมาคอมเมนต์กันแล้วก็เข้าไปกดถูกใจได้เพราะว่ากดถูกใจได้ทุกวันอยู่แล้ววันละครั้งนะครับอยู่ทั้งหมดสองสัปดาห์นะจนถึงอัปเดตเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับตอนเย็นก็มี live stream ของ Official ก็เข้าไปเข้าไปบน เข้าไปพูดคุยไปรับฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิป Arena น่าจะมาเป็นพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันมันจะเย็นแล้วนะครับก็เลยไม่มีเวลาทำนะเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีครับ